สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์คนระลึกชาติของคุณณทีลานโพ จะขอบอกไว้ก่อนว่า ทุกคนที่ปรากฏในคลิปทั้งหลายนี้ในซีรีส์นี้เป็นคนจริงเหตุการณ์จริง และมีชีวิตอยู่จริงๆ ซึ่งอาจจะนานมามากแล้ว วัตถุประสงค์ไม่ต้องการให้ทุกคนเกิดความงมงาย แต่ให้ทุกคนตระหนักว่าทุกคนล้วนเวียนว่ายตายเกิด แม้แต่ทางต่างประเทศก็ยอมรับแล้วว่าทุกคนนั้นเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกัน ทุกคนเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วนั่นเอง สำหรับคลิปในวันนี้เราจะนำเสนอ2เรื่องคือ เรื่องของแม่ชีปฐมวรรณและสามเณรเลี่ยม ทั้งสองท่านเป็นผู้ที่ระลึกชาติได้ เรามาเริ่มเรื่องแรกเป็นเรื่องราวของแม่ชีปฐมวรรณ แม่ชีปฐมวรรณอินทนู ถือกำเนิดในครอบครัวชาวนา ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาชื่อเพียบ มารดาชื่อศรีนวล เมื่อบิดาสูงวัยได้บวชเป็นพระภิกษุจำพรรษาที่วัดเสมียนตำบลโคกขาม แม่ชีปฐมวรรณมีจิตใจฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็ก จิตใจของท่านอ่อนโยนเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา เมื่อเจริญวัยเข้าสู่สาว จิตใจก็ยิ่งน้อมเข้าหาทางธรรมะมากยิ่งขึ้น กระทั่งตัดสินใจบวชเป็นชี และไปปฏิบัติธรรมที่วัดชายนา อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะปฏิบัติธรรม แม่ชีปฐมวรรณได้มุ่งมั่นในการเจริญกรรมฐานอย่างแน่วแน่และจริงจัง ผลแห่งการบำเพ็ญเพียรทางจิตทำให้แม่ชีปฐมวรรณบรรลุถึงญาณชั้นปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณหยั่งรู้ในอดีตชาติของตน การระลึกชาติได้ด้วยญาณนี้ แม่ชีปฐมวรรณสามารถรำลึกย้อนหลังกลับไปเห็นอดีตชาติของท่านถึง5ชาติ ยิ่งระลึกรู้การเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วหลายชาติ ทำให้แม่ชีปฐมวรรณมีความสลดสังเวชต่อภาวะที่ต้องตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายอยู่เช่นนี้ไม่มีที่สิ้นสุด และทุกชาติที่เกิดมาล้วนแล้วเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น แม่ชีปฐมวรรณได้นำเรื่องอดีตชาติของท่านมาแสดงเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติแก่สาธุชนทั้งหลาย จะได้ไม่มัวเมาอยู่ในความประมาท ดำเนินชีวิตไปอย่างผิดพลาด ไม่สนใจใยดีต่อการประกอบกรรมดี โดยเห็นว่ากระทำได้ยาก หากหลงมัวเมากับกรรมชั่วกรรมเลวเนื่องจากกระทำได้ง่าย ยิ่งยอมให้อำนาจฝ่ายต่ำฉุดรั้งผลักดันให้หลงอยู่ในกิเลสเลวร้ายตราบถึงวันตาย ครั้นตายแล้วจิตวิญญาณย่อมไปรับวิบากซึ่งมีความทุกข์ทรมานแสนสาหัสคอยบีบคั้นอยู่ทุกขณะจิต เมื่อวิบากเบาบางผ่อนคลายก็มีโอกาสที่จะเกิดมาเป็นคนอีก ก็จะเป็นคนต้อยต่ำ ได้รับความอดอยากลำเค็ญสารพัด มีชีวิตทุกข์ทรมานยิ่งกว่าผู้อื่น ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากเมื่อมีชีวิตในชาติปัจจุบันไม่ยอมสร้างสรรค์ความดี ระเริงหลงอยู่ในความชั่วอย่างน่าเสียดาย การระลึกชาติของแม่ชีปฐมวรรณในแต่ละชาติ ท่านเล่าไว้เพียงคร่าวๆ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ได้ผ่านไปเนิ่นนานแล้ว จึงเป็นการยากที่จะหาหลักฐานมายืนยัน เช่น การเกิดชาติที่หนึ่งนั้น ท่านบอกเพียงว่าเกิดเป็นมนุษย์ ชาติที่สองก็เกิดเป็นมนุษย์อีก บิดาเป็นครูชื่อสำราญ แต่ชื่อมารดาไม่ได้บอกไว้ เมื่อท่านตายในชาตินั้นแล้วก็มาเกิดใหม่ในชาติที่สาม ผลแห่งวิบากทำให้เกิดเป็นลิง ในชาติที่สี่ก็เกิดเป็นลิงอีก การเกิดในกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นนี้กล่าวได้ว่าเป็นความทุกข์อย่างยิ่งเนื่องจากเป็นสัตว์โลกชั้นต่ำ มีสมองอยู่ในขีดจำกัด สติปัญญาไม่อาจเทียบเคียงกับมนุษย์ การดำเนินชีวิตและปัญญาความคิดเป็นไปในกรอบของสัญชาตญาณเท่านั้น เมื่อเผชิญภัยกับธรรมชาติ ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงและแก้ไขได้ ฝนตกฟ้าคะนองก็ต้องเปียกปอนหนาวสั่น อากาศหนาวหรือร้อนก็จำต้องยอมทน การเสาะหาอาหารเป็นไปด้วยความยากลำบาก ยิ่งเป็นสัตว์กินหญ้าและเป็นเหยื่อของสัตว์กินเนื้อ ก็ยิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว ไม่รู้ว่าเวลาใดจะถูกเข่นฆ่าด้วยเขี้ยวเล็บของสัตว์อื่น เมื่อแม่ชีปฐมวรรณรู้เห็นความเป็นไปของอดีตชาติตนเอง โดยเฉพาะในชาติที่เกิดเป็นลิง ท่านยิ่งรู้สึกสังเวชใจเป็นทวีคูณ ทางเดียวที่จะหนีพ้นการเวียนว่ายตายเกิดก็คือ ต้องชำระกัดเกลากิเลสให้หมดสิ้นในชาตินี้เท่านั้น และท่านก็ได้มานะพยายามอย่างไม่ย่อท้อ การเกิดในอดีตชาติที่ห้าเป็นชาติที่มีหลักฐานยืนยันได้ชัดเจนมากที่สุด เพราะเป็นการตายจากชาติก่อนแล้วมาเกิดใหม่ในชาติปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ทิ้งช่วงเวลาห่างกันนานเกินไป แม่ชีปฐมวรรณเล่าว่า การมาเกิดใหม่ในชาติที่ห้านี้เป็นลูกของกำนันพัดเปิงคุย แม่ชื่อนางจำเนียร บ้านอยู่ใกล้วัดไซงาม ตำบลดอนมะสัง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นลูกคนที่สอง แต่เกิดมาแล้วมีอายุสั้น คือมีอายุแค่ 10 เดือน ก็เกิดการเจ็บไข้ไม่สบาย มีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง และเสียชีวิตด้วยโรคนี้ เมื่อตายไปแล้วผู้เป็นพ่อได้นำศพไปฝัง ฝังไว้นาน 18 เดือน จึงได้ขุดศพขึ้นมาเผา แม่ชีปฐมวรรณเล่าว่า ขณะที่ขุดศพไป ได้พบปลาไหลขนาดใหญ่อยู่กับศพ คนขุดจะจับปลาไหลเอาไปกินแต่พ่อห้ามเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้มีเฉพาะคนที่ไปขุดศพเท่านั้นที่รู้ เรื่องการระลึกชาติได้ของแม่ชีปฐมวรรณมีผู้รับรู้ในวงแคบๆ เฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อใดที่แม่ชีได้รับเชิญให้ไปกล่าวอบรมเรื่องศีลธรรมและธรรมปฏิบัติ ท่านก็จะเล่าถึงการระลึกชาติของท่านสอดแทรกเพื่อเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์ให้ตระหนักถึงการเวียนว่ายตายเกิดและวิบากกรรม แต่แล้วเรื่องการระลึกชาตินี้ก็ได้รับการพิสูจน์ยืนยันอย่างบังเอิญก็ได้ว่า กล่าวคือครั้งหนึ่ง คุณพินิจเกษาได้ไปทอดกฐินที่จังหวัดอ่างทองในเดือนเมษายน และมีแม่ชีปฐมวรรณร่วมคณะไปด้วย ทอดกฐินที่จังหวัดอ่างทองแล้วได้เดินทางต่อไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี และที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี้แม่ชีปฐมวรรณได้เล่าเรื่องการระลึกชาติของท่านให้ประชาชนฟัง และได้มีโอกาสพบกับกำนันพัฒน์และนางจำเนียร แม่ชีเห็นหน้าบิดามารดาในอดีตชาติก็จำได้ และมีการพิสูจน์ขึ้นโดยบิดามารดาในชาติตั้งคำถามให้แม่ชีปฐมวรรณตอบทั้งหมด 5 ข้อ คือ 1. ตายเมื่อไหร่ 2. เป็นโรคอะไร 3. เผาหรือฝัง 4. มีพี่น้องกี่คน และ 5. บ้านอยู่ที่เดิมหรือไม่ ปรากฏว่าแม่ชีปฐมวรรณตอบถูกต้องทุกข้อ กำนันพัฒน์และนางจำเนียรถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปิติยินดี สำหรับนางจำเนียรนั้นโผเข้ากอดแม่ชีนั่น และเชื่อว่าลูกที่ตายไปมาเกิดเป็นแม่ชีปฐมวรรณจริงๆ กำนันพัฒน์และนางจำเนียรพาแม่ชีปฐมวรรณไปที่บ้าน แม่ชีเห็นรูปภาพใส่กรอบแขวนไว้ที่ฝาบ้านก็ชี้บอกว่ารูปภาพเหล่านั้นเป็นภาพใครอย่างถูกต้องทั้งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แม่ชียังบอกอีกว่าตอนไปขุดศพเพื่อจะเอาขึ้นมาเผานั้นได้เจอปลาไหลตัวโต คนขุดจะเอาปลาไหลไปกินแต่กำนันพัฒน์ห้ามไว้ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเพราะมีคนรู้เพียงไม่กี่คน และเป็นข้อพิสูจน์ว่าแม่ชีปฐมวรรณระลึกชาติได้จริง การระลึกชาติได้ของบุคคลจำนวนหนึ่งที่รับการบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานกล่าวได้ว่า เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับข้อพิสูจน์และยืนยันว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริง ผู้ซึ่งยังมีทิฏฐิมานะไม่ยอมเชื่อในสัจธรรมข้อนี้ จะได้นำมาพิจารณาไตร่ตรองเพื่อประโยชน์ของตน เรื่องที่ 2 สามเณรเลี่ยมระลึกชาติ สามเณรเลี่ยมอยู่บ้านน้ำก่ำ อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ระลึกรู้ว่าชาติอดีตที่ผ่านมาตนคือพระภิกษุชื่อบัว ไปมรณภาพกลางป่า อีก1 ปีต่อมาจึงเกิดเป็นเด็กชายเลี่ยม และได้บวชเป็นสามเณรนี่เอง ในชาติที่เป็นภิกษุบัวนั้นเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเติบโตกับเป็นหนุ่ม ได้เกิดศรัทธาคณะพระธุดงค์คณะหนึ่งซึ่งมีพระอาจารย์ทองเป็นหัวหน้าคณะ หนุ่มบัวจึงถวายตัวเป็นศิษย์และขออุปสมบทเป็นพระภิกษุกับพระอาจารย์ทอง เมื่อเป็นพระภิกษุแล้วก็ได้ติดตามพระอาจารย์ทองและหมู่คณะออกจาริกธุดงค์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างคร่ำเคร่งมานะทั้งกลางวันกลางคืน กระทั่งได้เห็นผลจากการกระทำความเพียรได้พอสมควร ในเวลาต่อมาพระอาจารย์ทองได้พาไปจำพรรษาที่บ้านสามผงจังหวัดนครพนม ณ ที่นี้เป็นพื้นที่ป่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่ก็มีชุมชนหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลนัก ชาวบ้านมีจิตใจเป็นกุศลยินดีทำบุญใส่บาตรเกื้อกูลให้พระธุดงค์ดำรงสังขารอยู่ได้ แต่สถานที่จำพรรษาอยู่นี้มีไข้ป่าชุกชุม พระบัวจึงป่วยด้วยไข้ป่าและมีอาการทรุดหนักลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ถึงแก่กาลมรณภาพ ขณะที่ใกล้มรณภาพพระบัวสามารถประคองจิตให้อยู่ในกรรมฐานตลอดเวลากระทั่งสิ้นลมหายใจ เมื่อจิตละจากสังขาร กายทิพย์ก็ถอดออกมาจากร่างกายมาปรากฏอยู่ใกล้ร่างไร้ชีวิตของตน เวลานั้นไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้วเนื่องจากยังมองเห็นสังขารนอนแน่นิ่งดุจท่อนไม้ เห็นพระเณรตลอดจนชาวบ้านที่มาเยี่ยมกำลังชุลมุนอยู่แม้จะยืนอยู่ใกล้และเดินเข้าไปจนใกล้ๆ กลับไม่มีใครให้ความสนใจหรือเข้ามาทักทายแม้แต่มองก็ยังมองไม่เห็น พระบัวเฝ้าดูพระเณรช่วยกันหามศพของตนไปทำพิธีฌาปนกิจอย่างง่ายๆ ใช้ฟืนเผาจนกายสังขารมอดไหม้หมด จากนั้นจึงได้เดินต่อไป ไปพบยมพบาล และยมพบาลได้พาไปพบเห็นวิญญาณของคนที่ตายมาแล้วมากมาย เห็นภาวะต่างๆของคนดีและคนชั่ว ซึ่งมีทั้งสุขและได้รับความทุกข์ทรมานต่างๆกัน ตราบกระทั่งไปเกิดในครรภ์มารดาของหญิงคนหนึ่งที่บ้านน้ำก่ำ อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม เมื่ออยู่ในครรภ์มารดาจนครบกำหนดได้คลอดออกมา ขณะเป็นทารกแบบเบาะ สัญญาความจำก็ยังติดมาว่าตนเป็นพระภิกษุ ครองจีวรสะพายบาตรแบกกลดอยู่ แต่ทำอะไรบางอย่างที่รู้สึกนึกคิดไม่ได้ เนื่องจากเป็นทารกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เวลานั้นยังมีความทรงจำยึดติดว่าเป็นพระบัวอยู่ พ่อแม่ชาติก่อนเป็นใครอยู่ที่ไหนก็จำได้ทั้งสิ้น เพียงแต่พูดไม่ได้เท่านั้น ครั้นเจริญวัยหัดพูดได้แล้ว ยังเรียกแทนคำตัวเองว่าอาตมา พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็ดุว่าเอาแรงๆเนื่องจากเป็นคำพูดที่พระภิกษุใช้เรียกตัวเอง ห้ามไม่ให้เด็กพูด ด้วยเกรงว่าจะเป็นบาป พระบัวที่มาเกิดใหม่ก็ตกใจเสียใจ ความรู้สึกที่ว่าตัวเองเป็นภิกษุก็ค่อยๆหายไป แต่ความจำรำลึกอดีตชาติได้นั้นยังมีอยู่ และเมื่อเติบโตขึ้นมาจนรู้ความและพูดได้อย่างคล่องแคล่วก็เกิดความคิดถึงพ่อแม่และญาติมิตรในอดีตชาติก่อนอย่างรุนแรง จึงได้บอกพ่อแม่ในชาติปัจจุบันให้พาไปบ้านเก่าที่จังหวัดอุบลราชธานี พ่อแม่ไม่รู้ว่าระลึกชาติได้ก็ดุเอาเพราะคิดว่าลูกเรานั้นพูดเพ้อเจ้อ แต่ในที่สุดจึงได้บอกความจริงว่าตนเองระลึกชาติได้ ตนคือพระบัวซึ่งมรณภาพและมาเกิดใหม่ พ่อแม่ปัจจุบันทราบเรื่องเช่นนั้นและเห็นว่าผู้สมจริงทุกอย่างก็เกิดความสลดสังเวชถึงกับร้องไห้ พระบัวในอดีตชาติ หรือเด็กชายเลี่ยมในชาติปัจจุบัน เติบโตขึ้นมาก็ขอบวชเป็นสามเณร ซึ่งพ่อแม่ก็อนุญาตยอมให้บวช เมื่อสามเณรเลี่ยมไปงานฌาปนกิจศพท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2493 ก็ได้พบกับพระอาจารย์ทอง ซึ่งท่านก็มาในงานนี้ด้วย สามเณรเลี่ยมก็เข้าไปทักทายแสดงความเคารพ และจำได้แม่นยำว่าเป็นพระอาจารย์ของตนสมัยที่เป็นพระบัว ภายหลังท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตสิงห์มีโอกาสได้พบพระอาจารย์ทองเป็นการส่วนตัว ได้เรียนถามท่านว่าเรื่องราวเป็นจริงอย่างไร พระอาจารย์ทองเล่าว่าในปีนั้นได้จำพรรษาอยู่ที่บ้านสามผงจริง และมีพระธุดงค์อาพาธป่วยไข้ป่าและมรณภาพ3รูป พระบัวมรณภาพเป็นรูปสุดท้าย ซึ่งมรณภาพมา 16 ปีแล้ว ส่วนสามเณรมีอายุได้ 15 ปี ซึ่งในขณะนั้นคือปีพุทธศักราช 2492 จึงเท่ากับว่าพระบัวมรณภาพไป1ปีก็มาเกิดใหม่เป็นสามเณรเลี่ยม จากหลักฐานและคำบอกเล่าของสามเณรเลี่ยมแสดงว่าสามเณรเลี่ยมระลึกชาติได้จริงๆ เป็นการยืนยันถึงภาวะเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลก ซึ่งยังหลงอยู่ในกิเลส ท่านสาธุชนโปรดนำเรื่องนี้ไปพิจารณาเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ก็จบไปแล้วสำหรับ2ตอนสั้นๆ เรื่องของสามเณรเลี่ยมและแม่ชีปฐมวรรณ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่า ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ทุกคนหลงหรือยึดติดในอดีตชาติหรือสิ่งใดๆ แค่อยากให้รู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริง เพราะฉะนั้นการทำความดีนั้นย่อมเป็นสิ่งที่สะสมทุกภพทุกชาติเหมือนจิตวิญญาณ จิตวิญญาณนี้ไม่เคยตายไม่เคยหายไปไหน แค่เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนไปอยู่ชาติอื่นณเวลาอื่นก็เท่านั้นเอง หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ในซีรีส์คนระลึกชาติใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ